สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เนื้อพิเศษนะครับ หินเกาหลีจากประเทศจีนนะครับ เนื้อมันวาวครับ สวยมากครับเพื่อนๆ เพื่อนคนไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ นี่ครับเนื้ออย่างเงี้ยหายากครับผม พิมพ์ทรงถูกต้องทุกอย่างครับ เขาด้านขวามือเรายกสูง แขนด้านซ้ายก็เล็ก พิมพ์ทรงถูกต้องครับ ตามตำราครับ นี่นะครับ ของแท้ครับผม ด้านหลังครับ องค์นี้หลังเรียบนะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม